ปกติหนูจะดื่มมัทฉะแก้วหนึ่งเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ และทุกคนล่ะคะ เป็นไงคะ สวัสดีค่ะ แต่งตัวเสร็จพอดีเลย เข้ามานั่งคุยกันไหมคะ Let's go come on. กับรายการวันนี้ตื่นเต้นไหมคะหรอ ก็ตื่นเต้นเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ทำรายการแบบนี้ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมสนุกๆเยอะมาก ก็จะแบบพาทุกคนไปด้วยกันค่ะ ที่ผ่านมาเป็นไงทั้งเรื่องเรียนทั้งการทำงานใช่ไหมคะ จริงๆอ่ะแจ้งแฟนๆไปแล้วแหละว่าช่วงนี้พักเบรกการเรียนนิดนึง เพราะว่างานมันหนักมาก ตอนนี้เราเป็น ซี อี โอ ของ Becky Entertainment ด้วยเป็น Boss V และก็เลยแบบการวางแผนชีวิตทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนไปนิดนึง แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากด้วย ก็เลยแบบเราจะต้องพักตรงนี้แล้วก็ค่อยกลับมา continue ทีหลังค่ะ แต่ว่าโฟกัสทุกๆด้านแล้วก็ enjoy ไปกับทุกๆอย่างค่ะ เป้าหมายใน สองพันยี่สิบหก อ่ะเบคมองว่าก็จะมีทั้งเรื่อง fashion ที่จะได้ไปหลากหลายขึ้นหลายๆที่ขึ้นอะไรใหม่ๆขึ้น แล้วก็มีเรื่องของ music ตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ค่ะ ก็มีการ input ไอเดียเรื่องการเขียนเพลง แล้วก็ฟัง demo ไปเยอะมากๆ ซึ่งอยากทำเป็นอัลบั้มมากๆ หรือไม่ก็อะไรสั้นๆออกมาก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ดูว่า pathway มันพาไปไหน แล้วก็ acting wise การแสดงก็มีหลายๆโปรเจกต์ให้แฟนๆได้ติดตาม หลายๆ character หลายๆแนวก็ฝากติดตามทุกๆอันค่ะ หลังเรียนจบใช่ไหมคะ เบคก็คิดว่าเป็นนักแสดงเนี่ยแหละ <laughs> เพราะว่าเราได้ทำการแสดงตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ซึ่งก็จะเป็นการค่อยๆเรียนรู้เก็บเก็บทุกประสบการณ์ แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ เป็นคนที่ชอบเขียนอะไรเข้ามาในโน้ตเวลามีความรู้สึก ก็เลยทำให้อยากแต่งเพลงเหมือนกัน ก็เลยอาจจะเป็นอีก way หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่เคยได้ลอง แต่แค่ชอบทำ จุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดเบคว่าตอนที่เล่นซีรีส์ Gap the Series ที่เล่นคู่กับพี่ฟีน เป็น จี แอล เรื่องแรกๆเลยค่ะในไทย ก็ตอนนั้นเราก็เข้าไปแบบไม่ค่อยรู้อะไรกันเท่าไหร่ แล้วก็มาลองเรียนรู้ character แล้วก็สร้างเรื่องราว ซึ่งเรื่องนี้ก็จะกลายเป็น comfort zone ของหลายๆคนมากๆตลกดีนะคะ ที่คนบางคนซ่อนความผิดได้ แต่ก็เหมือนแสงแดด คิดว่าจะหนีมันได้จริงๆหรอคะ?
แล้วหลังจากนั้นก็ได้เข้าไป explore fashion ด้วย ซึ่ง always ชอบ fashion มาตั้งแต่เด็กๆ ชอบการแต่งตัวชอบลองอะไรใหม่ๆ ก็จะมีโอกาสกับ Chanel กับ L'Oreal ซึ่งทำให้มีโอกาสไป Fashion Week ได้ไปเดินบนรันเวย์ แล้วก็ได้ไปเจออะไรใหม่ๆเยอะมาก ความรู้สึกที่ได้เป็น บี เอ Chanel ภูมิใจอะมันแบบไม่คิดว่าเราจะได้ตำแหน่งนี้ แล้วก็รู้สึกว่ารักเขาเหมือนเป็นครอบครัวเลย แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปกับแบรนด์เหมือนกัน แล้วก็พอเราได้เป็นทั้ง บี เอ Chanel แล้วก็ได้เป็นทั้งนักแสดง แล้วก็เติบโตในหลายๆบทบาท ก็ยิ่งรู้สึกว่า fulfill my dream as well and วันนี้ก็ได้ทำอีกหนึ่งความฝันที่เคยอยากเป็นก็คือ marine biologist ซึ่งเราก็จะได้ไปดูฉลามนะคะวันนี้ ก็ไปดูกันไหมคะ เคยค่ะ ชอบมามากๆ เพราะว่าตอนเด็กๆก็จะมากับครอบครัวหรือว่าบางทีก็มากับเพื่อนๆ แต่ตอนมาจะชอบนั่งเรือ มันจะมีเรือใช่ไหมคะ นั่งเรืออย่างเงี้ย ซึ่งมันจะเป็น glass เราก็จะได้เห็นปลาแล้วก็ฉลามว่ายข้างล่าง ซึ่งเป็น memory ที่ดีมากค่ะ ก็วันนี้ก็มาก็ยิ้มเลยค่ะ ก็จะมองว่าเขามีความสุขหรือเปล่า เขา happy หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็อยากมาบ่อยๆค่ะ ปลานี่น่ารักจังเลยนะคะ พอเอื้อมมือไปจับก็หนี พอโดนจับได้ ก็ดิ้นแทบตาย เหมือนใครบางคนเลยค่ะ ทำไมถึงชอบฉลาม <laughs> นั่นน่ะสิ แต่ว่าชอบมาตั้งแต่เด็กมากๆ แบบ เป็นคนที่นั่งดู documentary ของฉลามได้แบบ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงเนี่ย โดยไม่เบื่อ มันเป็นการที่ว่าเราแค่ชอบดูเขาใน nature ของเขา แล้วก็เรียนรู้เรื่องเขา ที่บ้านเรามีหนังสือเรื่องฉลามเยอะมาก <laughs> แล้วก็เราน่าจะดูทุกเรื่องราวของฉลาม แต่ว่าเราจะมีความแบบ มีอยากการที่เราจะลงไปว่ายน้ำกับฉลาม อันนี้คือความฝันอันหนึ่งนะ กับ Shark Diving เหรอคะ ยังไม่เคยแบบที่อยากทำค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเบคไปทริป Maldives กับครอบครัวใช่ไหมคะ ก็ได้ลองลงบอกว่าอยากไป Shark Diving อยากไป Deep Sea Diving เพราะว่าที่ Maldives น้ำจะแบบใสมากๆ แล้วก็ฉลามก็มีค่ะ ก็จะเป็นฮิตของที่นู่น แต่พอเราลงปุ๊บ เห็น baby shark เป็นตัวเท่านี้ก็เลยแบบมีความแบบ ยังอยากเห็นแบบ a whale shark หรือแบบ tiger shark อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสวยหมดเลยค่ะ แต่ว่า baby shark น่าจะน่าจะกลัวเรามากกว่า เขาก็วิ่ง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 ไปค่ะ แต่ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ พอได้อยู่ใต้น้ำ ตอนเด็กๆก็อยากเป็นนะ marine biologist แต่ว่าไม่ชอบเรียนเรื่องวิทย์นะดิ <laughs> ไม่เคยชอบ science or math in school ไม่เคยชอบ แต่ชอบเรื่องเดียวคือเรื่องเรื่องฉลามเนี่ยแหละ ก็มองว่าเท่นะ ถ้าสมมติว่าเราได้ไปทำงานใต้น้ำแล้วก็แบบเรียนรู้เพิ่ม ไป Sea Life เป็นไงบ้างใช่ไหมคะ ดีค่ะอบอุ่น ได้เห็นน้องฉลาม ได้เห็นน้องปลา เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ได้ relive memory ตรงนั้น แล้วทุกคนเชื่อไหมคะว่าตอนเด็กเบคได้ travel เยอะมาก ได้เปลี่ยนโรงเรียนบ่อยมาก ประมาณ แปด โรงเรียนมั้งคะ ถ้าเลือกได้ว่าอยากย้อนไปช่วงเวลาไหน จริงๆชอบตอนที่เรียนที่อังกฤษ ไม่ก็นิวซีแลนด์ มันเป็นบรรยากาศที่น่ารัก กำลังโต กำลังเรียนรู้ทุกๆอย่าง แล้วก็เป็นความทรงจำที่แอบเฟดเฟดนิดนึง อาจจะอยากกลับไป relive อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เราโตขึ้นแล้ว จริงๆ โรงเรียนก็สอนอะไรเราเยอะมากเลยนะคะ แต่เอ๊ะ เหมือนจะไม่ได้สอนให้เราทำเรื่องชั่วๆนี่ คนบางคนน่าจะเรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่า ใช่ไหม เคยรู้สึกไหมคะว่าโตกว่าเพื่อน อืม <laughs> เคยค่ะ เพราะว่าเบครู้สึกว่าเบคเข้ามาในวงการบันเทิง สำหรับเบคคือเร็วเหมือนกันนะ ตอนอายุ สิบเจ็ด แล้วก็การแบบที่คนมีคนเข้ามารู้จักอะก็เร็วมากเหมือนกัน มันแอบ overnight นิดนึง การปรับตัว การแก้ปัญหาหน้างาน สถานการณ์ที่ต้องเจออะ มันต้องรีบมาชัวร์แล้วเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น บางอย่างเราอาจจะรู้สึกยังไงเรายังแสดงออกไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าก็ดีนะคะ เพราะว่าเวลาเรา เราได้ไปเจอผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เขาจะชอบบอกว่า <laughs> อยู่ยี่สิบสามจริงๆหรอ ไม่บอก เออ ใช่ใช่ใช่ แต่ก็ แต่ก็ดีค่ะ เป็น เป็น life skill ที่ดีค่ะ ช่วงเวลาไหนที่คิดว่าโตแล้วจริงๆ อ๋อ ถ้าปีนี้ก็ <laughs> ทั้งปีเลยค่ะ ปัญหาในแต่ละวันที่เราเจอมันมันไม่ง่ายเลย แล้วก็อย่างตอนนี้หนูเป็นบอสของบริษัทของตัวเอง มันมันยาก มันท้าทาย มันเจออะไรเยอะ เราก็ต้องไปเจอผู้คนหลากหลายด้วยทั้งดีทั้งไม่ดีค่ะ แต่ว่าก็เป็น life experience ที่วันหนึ่งก็ต้องเจออยู่แล้ว
โอเคครับครับอ่ะเบกกี้เอ่อวันเนี้ยเราเห็นเบกกี้พูดอะไรแปลกๆทั้งวันเลยเบกกี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่เบกกี้นะคะ อ๋อ ถ้าโลกนี้ไม่มีแนนโน ก็ไม่สนุกกะสิ